เฮ้ยเดี๋ยวอันเลนโลมคืออะไรอ่ะอันเลนเม็ดด้วย แล้วเป็นมาละกูจะแท็กมึงทุกรอบไอ้แท็กแม่งหมดนี่แหละผัวเมียใครเนี่ยไอ้เหี้ยไม่สนเฮ้ยไม่ตายได้ไง
An ally has been defeated. An ally has been double kill.
นี่มาจัดเลยเกมนี้
ดาวสูงพี่เริ่มเล่นแบบเข้าใจไงการแมคโครอะ
โอ้ พี่เข้าคอไหม
แล้วเมดมันออกของอะไรอ่ะ
พี่เลดเอาของขนาดเลยเนี้ยเฮ้ยมึงไม่ดักแทงวะถอยทำไมตีเลยตีเลยแทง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  ตี
โอ้ย
หาตาย
แม่งอเลนลงสวยเฮ้ยสวยอเลนสวยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยเฮียสวยไอ้เฮ้ยอเลนหมดเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอเลนแมนส้มกูเชื่อใจมึงแต่แรกอยู่แล้วคิวคิวอ่ะผมตอนนี้มีอยู่สองคนไม่มีใครเลย
อะไรพี่เดี๋ยวพี่โกทูซูคิงกับผมเดี๋ยวผมพาซูคิง
เออไปสวัสดีน้องแป้งด้วยครับ
เอลเอลซูผมโหดมากเลยนะพี่
เอาดิ
ถ้ามันไม่แบนนะ เล่นเอลซู
แป๊บนึงพี่ไปฉี่แป๊บ ฉี่แป๊บ
โอเคพี่
ซิลโชที แป๊บนึงมาละ <coughs> คิวคิวใช่บาเลนเซียโอ้เจออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอันเลนโลมคืออะไรอ่ะนี่กูจะไม่เจอปกติเท่าไหร่เลยใช่ไหมเนี่ย
สิบวินาที
อะ อ้อยอีกแล้วอ้าวมันตัวเมนอะครับคุณชุติเดชเขตสมควร
ขนมนี่สำหรับไอริเอออยากให้เฉยๆ
ให้เก่งแบบแมนยูขอไม่ละกัน
ไม่มีอะไรหรอกนะ
จะโดนดึงบัฟปะเนี่ย
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ว่ายังไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ กรงเล็บมังกร
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
บอลไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยเลนกูเก็บไปแล้ววะ
ย่า เอาละ ไปกันเลย เจ๋ง
แม่งมาซ้ายโคตรเร็วเลย
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
แต่เก่งแล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้โห เพื่อเรียนโหดจังวะน้อง
Defeated an enemy.
ยับไปซะ
แล้วเป็น มาล่ะกูจะแท็กมึงทุกรอบไอ้อีดอก มึงก็แท็กกูไหมกูก็ให้มึงสี่อ่ะมึงจะเอาตังค์ไปทำพ่อมึงไงผมศพพ่อมึงไหม อีเหี้ย
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอก
คีล่ามันก็แท็กทุกอันนะ อยากแท็กมีส้นตีนอะไรมั้ย
พร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
กูนึกว่าพิมพ์ว่าแก๊กเก่ง
An ally has been defeated.
เดี๋ยวกูไปชดด้วยการแบบแท็กมันอีกรอบไอ้โหนว่าวไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แท็กแม่งหมดนี่แหละผัวเมียใครเนี่ยไอ้เหี้ยไม่สน
You have defeated an enemy.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
เอาเล่นยากไหมก็ยากอยู่ครับก็กว่าจะเป็นก็นานอยู่ครับ
ขนมนี่กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้โหใจเย็นวัยรุ่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันหนี
ไม่ว่ายังไง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ไม่เลนมันอยู่แต่บนวะ เขาทำล่างอย่างเงี้ยหรอ เอ้ยอยู่ล่าง
อยู่บนเลยอยู่ตารางอ๋อ
พูดผิด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่ได้กดมาด้วยกันเนาะ
โจมตี ยูเอ
เดี๋ยวจะได้เห็น
โอเคเข้าแล้วพี่
แนว
ว่ากรง
เอาแล้วพี่
ป้องกันศัตรู
เล็บ
คนแดง
หายไปแล้ว
แค่ไหน
อยู่ไหนวะแฮร์รี่อยู่ไหน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
หลังหลังป้อมหลังป้อม ผมไม่เคยผิดหวังเลยผมยิงแล้วพี่ เดี๋ยวพี่
Ultimate.
เยอะขึ้นมาเยอะด้วย อุ้ยเชี่ยกดแล้ว
ถอย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยมันตันสามเลยกดไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะสเปลอะ
เค
อุ้ยแค่ไม่ตายสักตัวเลยโดนหนึ่งเม็ดแต่ไม่ตาย
ดูเลือดแม่งสิ ออดละกันเดี๋ยวโดนชัตดาวน์
Your team has destroyed a
อุ้ยแค่ฟิกอีกโอ้
จิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
อะไรวะ จะตายมาทุก
เฮ้ยติดป้อมเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบตาย
มังกรฟาดฟัน
ไอ้เหี้ยมึงรอดได้ไงวะ
เฮ้ยเชี่ย ผมเดินลนเลย ทำไมพี่แจ็คไม่ตายอ่ะ
เออ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ถือว่ามันได้เจ็บ ฝากรับบอลหน่อยละกัน เรื่องนี้มัน เล่นเป็นจัดเลยนะ
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เฮ้ย
พลังมังกร
เฮ้ยเชี่ย
ไปแล้วคิว เฮ้ยล่างล่างมาล่างมาคีล่างมา
เดี๋ยวฆ่ากูพอละฆ่าพี่วีละ
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
รำคาญหาแกเลยแม่งจะรอยิงผมจะได้ ชิบหายแล้วเพื่อนต้องมาช่วยหน่อย
ไป
ปล่อย
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ไหวปล่อยก็ได้พี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะ ได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
Your tower has been destroyed.
แม่งอย่างเจ็บเลยสัตว์
นี่ของบอยพี่
น่าจะอยู่อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่มีอันติ
คนมันน้อย เฮ้ยเฮ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แบบ เชี่ยเรียนโดดหมด
เฮ้ยไม่ตายได้ไง
Been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหไม่ตายอีก
Onslaught.
เออสมาฮี
ตายไม่ตาย
Double
อู้นึกว่าไม่ตาย
พี่ตีของได้นะ
มังกรฟาดฟัน
เดี๋ยวตี
พี่มาจัดเหลือเกมนี้
อะไรนะ
มาจัดเหลือเกม
ใช่พี่แบบฝึกฝนมาเนี่ย
บอกแล้วพี่เหมาะกับเลี้ยงถูก
คือดาวมันมันแบบว่าดาวสูงแล้วพี่เริ่มเล่นแบบเข้าใจไงการแมคโครอ่ะ
เออ พี่เข้าฟอร์ไหม
เออ
อืม ไมโคร
เอามามาโครใช่ไหม
พี่ซื้อของอะ
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
มันแบบว่าเข้าใจจังหวะมามาโคร
หืมไหนใครอยากลองบ้าง
ใช่ตอนซื้อไก่อะพี่
ใช่มันแบบพอเล่นดาวน้อยมันแบบไม่เข้าใจคนดูก็ไม่เข้าใจเราคิดว่าเราโง่อย่างเงี้ย
มังกรฟาดฟัน
ขอบคุณครับทุกคนมานิดสวัสดีครับ วันนี้เล่นกับน้องคิวคิวนะวาเลนเซีย
มังกรฟา ฟัน
ไม่โดนมันโหดจัด มันฟันหมดอะ อุ้ยเชี่ยมาดิ มามา ไอ้เชี่ยกูรอดเฮ้ย อุ้ยเชี่ย
คู่นี้จะเก็บได้อีกกี่คน
สไนแม่นจัด นี่มันโดดแม่งดึงสองรอบเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้ดาบแดงแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ขอบคุณครับคุณมานิดสวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่เล่นพี่ต่องแล้วเหรอครับไม่ได้เล่นเลยครับ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ผมแบบ เล่นกับต่องไม่ได้แล้วไม่สามารถแล้ว
กำลังไป
อืมตีของได้เลย
เออคลองไหม
ผมใช้ได้อืมตีเลย
skill ultimate พร้อมแล้ว
ระวังแค่หลังบัว ผมไม่รู้ว่าใครอยู่เดี๋ยวผมช่วยยิง
เหมือนแก๊กไม่ได้เดินเบี่ยงมา
น่าได้แล้วหรือเปล่า วัดเลยผมวัดอะ นี่รอสมัยล้างให้หน่อย
Your team has destroyed a tower.
ไหนใครอยากลอง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เวฟมันตกเยอะ
ย่า ฮะ เอาล่ะ ไปกันเลย เจ๋ง
หนึ่งเม็ด สองเม็ด
คิวคิว stream ไหมตอนนี้ไม่น่า stream ครับ stream ดิไม่ stream เหรอ
ไม่ทีมพี่เออผมเพิ่งวันนี้ไปถ่ายงานกาลีน่ามาด้วยซ้อมทีมอีกเหนื่อยแล้ว
อ๋อ
เลยมากดแรงเล่น
น้องแวะมาเล่น ปล่อยไหนดีวะ ปล่อยแม่ง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ๆปล่อยกลางอะไรเฮ้ยเชี่ยโดนดึง
ฮาจิเหรอ
โกลเด้นเติมเกมเว็บเติมเกมสุดแสนจะปลอดภัยเติมง่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นการอุดหนุนพี่ทางอ้อมด้วยนะครับผมใครที่อยากเติมเกมไม่รู้จะเติมที่ไหนก็สามารถเติมง่ายๆที่ Golden เติมเกมได้เลยเข้า Google ก็สามารถเติมง่ายๆที่ Golden เติมเกมได้เลยและตอนนี้เขาก็ลดราคายกแผงเลยนะครับผมเขย่าราคาตลาดมีเกมอื่นให้เลือกมากมายด้วยนะเติมได้เติมดีเติมไม่อั้นที่ Golden เติมเกม
หมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่ยับไปซะ
อ่าพี่ก็สวยอยู่พี่ สวยอยู่พี่
อีเหี้ยมันฟิกดูดปะวะ โคตรไวเลย
ไม่เห็นนะพี่
ไม่รู้กูติดตึงอะไรวะ
แต่ไม่เป็นไร พี่รองโหพี่รองเท้านั้นนานอยู่พี่รองเท้านั้นน่ะเดินไม่ออก
โอ้
เดี๋ยว ขาดตัวอยู่แล้ว ผมเพื่อนกูแอบกันหมดเลยแล้วกูจะตียังไงวะเนี่ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้สกอตตายสกอตรอด
เหี้ย
An ally has
อ่ากูเปิดความชิบหายแล้วก็ชิบหายกันเรื่อยๆบารัวๆทีนี้
ไปเลย ไม่ไอสองตัวนั้นน่ะมันยืนอยู่ในพุ่มทำไม เพราะว่าน่าน่าจะมาช่วยโซนผมยิงได้
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
แอบกันสองคนแล้วกูจะยิงยังไง
คิดผิดซะแล้ว
ชิบหายแล้วกู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไหววะพี่
วิไอ้เหี้ยถอยปะหรือว่าพี่โหน เข้าไปทีนึง
Your tower has been destroyed.
เออปล่อยก็ได้ไม่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความเดียว
Your tower has been destroyed.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
แต่เหมือนเว็บบนตกเลย
เฮ้ยเน็ตเป็นไรอะ
ฮะ ย่าฮะเอาล่ะ ไปกันเลย เจ๋ง
ขวาเฮ้ยขายสองตัวเอง
น่าเล่นวะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ๊ะ อยากกูเสียวชิบหายเลยจะโดนตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยเออน่าดีไปแล้ว
ฮัลโหล
Life's but a dream.
เฮ้ยพี่เอกอีกแล้วไม่จะเวตายพี่ทีเดียว ไม่เป็นไรเฮ้ยพกสองพกสอง
Enemy onslaught.
เออพกสอง เฮ้ยปลดก่อนแล้ว
An ally has
กินไปตาย
ไอ้เหี้ยเริ่มแห้งไว้สัตว์
been defeated.
กูว่ากลิ่น
อุ้ยเชี่ยเลย
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้อง
แรงว่ะเกมนี้
Onslaught.
หวังพึ่งแต่คนอื่น
ชิบหายฟิกดึงไม่เป็นไรพี่
Shut down.
กันได้อยู่นะ แค่อย่าตายพอกันปกติแค่แค่แค่กันตัว
กูตายว่ะน้อง
ยับไปซะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย แต่ผมว่ากันได้อยู่มันมันจะมันจะตายหมดแล้วกันได้กันได้
ดู
นี่ตรงแก๊กฟิกดึงไงต้า
ได้ เลย
อ้ายต้องรอดาบอืมอีนี่ก็ไม่ตายนะอีสัตว์
แต่แก๊กมันฟิกไปแล้ว
ยูเอยังไม่ตาย อะไรคืออเลโลมา
พี่เลดออกของได้หาเลยเนี้ย
อินทรัตน์
ออกของเลย
อาฝากคนละไลค์ด้วยครับแล้วเมดมันออกของอะไรอ่ะคืออะไรมันจะเอาโป๊คองเหรอ
สายขวนพี่
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
สายขวน
ใช่หยานเริ่มมา <coughs> ใครจะค้ำหยานวะเอาตัวรอดกันเอง
ผมว่าถ้าเอเลนออกแทงอะไหวอยู่นะแต่แม่งออก damage ซะ อืม ที่เราเข้าจังหวะสอง
ขอบคุณน้องฟ้าครับต่อซับเดือนที่เจ็ดสวัสดีครับ
ย่าฮะ
เฮ้ย
เอาละ
กลัวพี่
ไปกันเลย เจ๋ง
เฮ้ยไม่เออเวียนพี่เอ้ยเดี๋ยวได้ของอยู่นะพี่ไม่
ไม่ถึงวะ
An enemy has been defeated.
ไม่สวยเดี๋ยวได้ของนะพี่แต่มันตายพอละ
นะ
ยัง
เอา
คือเธอ
ถอย
โอ้เพื่อนทำเว็บคน
ฉีกให้เป็นชิ้น
แปดวิป่ะ
โจมตี
พี่ไม่มีผนิตหกวิอ่ะ
ๆขนมนี่สำหรับไอริ
เพื่อนเราแม่งทิ้งโซนเฮ้ย
เคยไม่มีอะไรหรอกนะ
เอาคนที่คนตีคนละสวยสวย
Enemy
ได้ปะ
กรงเล็บ
ไอ้เนี่ยสวยนี่สวย
ไหนใครอยากลอง
สวย
Enemy has been defeated.
ผมไปทำเว็บให้ที่ปล่อยกลางเลยก็ได้ หรือไม่หรือไม่ก็ปล่อยล่าง
ใครได้ไม่รู้ใครได้ไม่รู้
ปล่อยเดี๋ยวปล่อยบนก็ได้ใครใครได้วะ อ๋อมันได้ทีมทีมเราได้ปะ
Enemy onslaught. You have defeated an enemy.
ใครได้ของอะทีมเรา
Shut down.
มีทั้งไทยไทยเดียว
Your team has destroyed a tower.
ผมปาสวัสดีครับ
จิเหรอ เจ้า หมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
Your team has destroyed a tower.
มันปล่อยยังอ่ะ
ไม่รู้ใครได้ผมยังไม่รู้เลย
บ๊ายบาย
หรือว่ามันได้หรือว่าเราได้ใครได้วะ
Destroyed a tower.
หรือมันได้
ผมไม่รู้อันนี้
เราได้ดิเรามีกะแวนการ์ด
เราดีเออ แต่ยังไม่ปล่อยเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยว เอาโดนดึงอีก เอาขอเกิดดีกว่าพี่
Infinite Slayer has appeared. Prepare for
อุ้ยจะตายเจ็บหมดเจ็บหมด เฮ้ยมึงไม่ดักแทงวะถอยทำไมตีเลยตีเลยแทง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 เพื่อนแทงแทงตี ว่าไงพี่
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยขวนว่าวเอ้ย
อ๋อตาย
แม่ง กูว่าว
มาดิเฮียกูไม่หลบด้วย
อีเหี้ยแม่งมีฟิกไอสัตว์นึกว่าใช้หมดแล้วอเลนลงสวยเฮ้ยสวยอเลนสวยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยเหี้ยสวยเอ้ยเฮ้ยอเลนหมดเปล่า
อีกบุตร
เฮ้ยเฮ้ยอเลนแมนส้มกูเชื่อใจมึงแต่แรกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยเอา
น้อยแล้ว
เยี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยจบได้นะ
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นอย่างดี โอ้โคตรตึงลิเลน่าเห็นว่าการออกของของมึงอะแม่งตึงไอ้สัตว์สวยจัด
บอกเลยมันเล่นโหดพี่ อะ ใช่เหรอพี่
คิวคิวมันแบบสเต็ปไม่ถึงไงน้องน้องต้องยอมรับ
อะ
แต่ดูมันไว้
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ คิดผิด
ไอ้เหี้ยแม่งแบบมาแม่งดับกันมาแบบโคตรดีเลยอะแบบพี่เห็นดับพี่ก็แบบคิดว่าแบบชนะ
ทีมเรามันตาโหด
เย้
เออดับโหดจริงปะ
เอาล่ะ
โอ้โหดับโคตรโหด เพื่อนโอ้โหสุดยอด
ทีมเรามันทีมเวิร์กอะ
ทีมแบบสุดยอดเลย
แต่ได้ แต่ได้เสียอยู่นะพี่จบเลย
เออ โอ้โหอันเลนโรมนะครับไปเล่นกันเยอะๆมาไอลินเล่นมา
พี่
มา มีคิวคิวด้วยคิวคิวเอาเข้าไอดีไออันนี้ดีให้พี่หน่อย
อันนี้พี่พี่กดกี่คน
อ่า มีตอนนี้มีสามคนถ้าจะมีเอามาอีกก็ได้ เดี๋ยวอาจจะเอาลูกเพจไปก็ได้ที่เหลือมา
ไม่เอ๊ะ
ของพี่มันยี่สิบดาวไงเล่นแบบลูกเพจได้
อ๋อ เดี๋ยวกด อีกอีกรหัสคืออีกอีกรหัสหนึ่งพี่กี่ดาวนะ
อะไรนะ
อีกไออีกรหัสหนึ่งพี่กี่ดาวนะไอไอรหัสที่พี่พี่ให้ผมมา
ไม่ก็
นครปะหรือว่า
คอนไม่ไม่น่าคอนนะยังไม่ได้เล่นเลย ไม่แน่ใจ
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วให้ไหนไป หรืออยากจะลองลิ้น channel ก่อนได้ไม่มีปัญหา
ไม่ถึงแล้วพี่
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงให้ผมกดรหัสเมื่อกี้หรือว่าไง
อ่าเปลี่ยนก็ดีเปลี่ยนก็ดี